เก็บจากเก็บก็คือนั่งเก็บเลยบัดนี้ สาวผู้ไทยนั่งขัดสมาธิเลย นั่งขัดสมาธิ <laughs> ขัดสมาธิเก็บเลยนะคะ
Ramslök.
อายา <laughs> เริ่มเลย อยาก take video นี่นั่งเก็บเลย Många, många. Det här smell good också เห็นไหม Många smell นี่ Is hair นี่ สวยมาก
Ska jag plocka här eller jag
อร่อย
Jag kan jag plocka här. När vi är här. Jag stannar här borta.
งามบ่จ้ะ งามงาม สวยมาก
Plocka här emellan.
สวยมาก นี่ไง นี่ก็สวย อันนี้คือกระเทียมป่า
Ramslök. Ja, fina.
นี่กะอันนี้ดอกเขา
Fina.
<laughs> Många. Too much. ฉุนมาก This เริ่มเหลือเริ่มเหลือ Många กินให้ดูแซ่บบ่
Plocka, wait.
Ja.
Det är good.
มันก็
Halloj.
Ja. เก็บจ้า ค่อยๆเก็บนะ ไม่มีใครแย่งหรอก <laughs> ค่อยๆเก็บ <laughs> ค่อยๆเก็บนะเก็บด้วย หญ้าก็เยอะ นี่ สวย ตรงนี้งามมาก เยอะด้วยค่ะ ต้นใหญ่ๆ เป็นป่าเลย เก็บทำไมบัน มีคนเหยียบด้วย <laughs> มีคนเหยียบด้วยจ้ะ มีคนเหยียบด้วย อย่าเหยียบเขา ลายบักคัก งามบ่บัดนี้ งาม เก็บไว้ทำซอส ทางไหนอีก ทางนี้อีกค่ะ เก็บไปกินไป เก็บไปกินไปนะคะ อ่อนมาก ได้เป็นกำแล้วแป๊บเดียว
Ja.
เป็นกำเลย ไม่ไปไหนแล้วค่ะ นั่งอยู่นี่ละวันนี้ นี่
You take the flower too, huh?
เดี๋ยว Take flower เลย อร่อย flower นะ good เดี๋ยว นั่ง
Ja, jag tar alltid på det här på det.
เดมก็ want to pick นั่นแหละ but don't know.
Ja.
ฮะ แฮ่ สวย ได้ตั้งเยอะเลยปะเก็บกันต่อ มา Tack så mycket. ได้สองกำเลย คุณชายเก็บช่วย เฮ้ดู เดี๋ยวเจอกัน นั่งเก็บต่อกันเด้อ <laughs> กระเทียมป่า เฮ้ดู